ค่ะ เพราะว่าโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะเป็นปัญหาสำคัญของผู้หญิงนะคะ คือตอนแรกอาจจะมีในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกที่ทุกคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าเออมันอันตรายแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ แต่ตอนนี้ในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วสำหรับโรคที่เกิดในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะ ซึ่ง อุบัติการที่พบในประเทศไทยตอนนี้สามสิบคนต่อแสนประชากรเนี่ยในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็พบมากนะคะ แล้วก็พบว่าระยะการตรวจของเต้านมหรือระยะของมะเร็งเต้านมที่ที่ตรวจพบเนี่ยอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในระยะที่สามซึ่งถ้าตรวจพบในช่วงระยะที่หนึ่งหรือที่สองเนี่ยโอกาสที่จะรักษาหายเนี่ยค่อนข้างมีสูงสูงกว่าคนที่มาตรวจเจอในระยะแรกๆและทำไมมันถึงมาตรวจเจอในระยะท้ายๆเพราะว่าช่วงในระยะแรกๆเนี่ยอาการของมะเร็งเต้านมเนี่ยจะไม่แสดงอาการให้ให้เราได้รู้เลยนอกจากการตรวจร่างกายหรือการเช็คด้วยตัวเองโดยการตรวจเต้านมด้วยตัวเองเป็นประจำอย่างน้อยทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง พอเข้าสู่ระยะที่สามเนี่ยมันอาจจะมีการลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็การรักษาก็จะยากมากกว่าในช่วงของตรวจเจอในระยะที่หนึ่งและที่สองอย่างเงี้ยค่ะ มันมันเหมือนว่าต้องเป็นการที่จะต้องบอก บอกกล่าวให้ประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะต้องดูแลตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วไม่ได้มีการเช็คในเรื่องของสุขภาพของตัวเองเลยเพราะว่าถ้าตรวจเต้านมเนี่ยบางทีเราคงไม่ได้จะเดินไปถึงสถานบริการแล้วให้คุณหมอให้คุณพยาบาลหรืออะไรเงี้ยเป็นเป็นคนตรวจสอบให้เราส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยคนที่พบเจอคือเริ่มมีอาการผิดปกติอาจจะตอนอาบน้ำตรวจเจอก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเดินไปตรวจที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า หรือบางทีรอให้จนมีอาการเจ็บปวดหรือมีสิ่งแปลกปลอมออกมากับเต้านมอย่างเงี้ยถึงจะไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นที่มาของการที่จะต้องมีการรณรงค์ให้อย่างน้อยสตรีวัยเจริญพันธุ์นะคะมีการตรวจเต้านมด้วยตัวเองอย่างน้อย เดือนละครั้งก็ยังดีค่ะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันแล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ย มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหรือถ้ายิ่งตรวจเป็นประจำแล้วเราไม่พบเจอเลิกโรคเลยเนี่ยก็จะยิ่งดีดีกว่าการที่พอมีอาการแล้วไปตรวจรักษาอย่างเงี้ยค่ะ การป้องกันเนี่ยป้องกันได้ด้วยการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงของการเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยบางทีสาเหตุยังไม่แน่ชัดเนาะบางทีอาจจะมีกรรมพันธุ์ญาติพี่น้องสายตรงหรือคนใกล้ชิดพ่อแม่แม่อย่างเงี้ยนะคะหรือย่ายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่อาจจะมีในเรื่องของมีคนเป็นหรือเปล่าในครอบครัวนะคะแต่สาเหตุหลักๆจริงๆเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าว่าเกิดจากอะไรฉะนั้นในเรื่องของการป้องกันที่ ที่จะป้องกันได้ก็คือการดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็การตรวจเช็คเต้านมด้วยตัวเองเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ถึงถึงจะเป็นการป้องกันได้โดยโดยที่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย แต่ว่าเราดูแลตัวเราเองได้อย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็นิดนึงก็อาจจะอ่ะลดอาหารพวกหวานมันเค็มที่มันจะส่งผลต่อสุขภาพโดยทั่วไปด้วยอะค่ะ แต่ถ้าพูดถึงสาเหตุหลักๆจริงๆยังไม่ชัดเจนในการเกิด แต่ก็อาจจะส่งต่อมาทางพันธุกรรมกรรมพันธุ์ของคนในครอบครัวได้ หรือสิ่งแวดล้อมปัจจัยภายนอกที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทางที่ดีการป้องกันคือการต้องตรวจด้วยตัวเองก่อน เป็นประจำทุกเดือนอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องพอถึงช่วงเวลาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องมีการอย่างถ้าทำตามทำงานตามหน่วยงานอย่างเงี้ย อาจจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็อาจจะได้มีการพบ บุคลากรทางการแพทย์อย่างน้อยปีละครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะต้องได้รับการเช็ค เช็คด้วยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยหลังจากที่เราตรวจด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงสำหรับคนที่อายุ เข้าสู่วัยแบบใกล้หมดประจำเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควรจะต้องมีระยะการเช็ค อย่างเช่นตรวจเมมโมแกรม ตรวจอัลตราซาวด์หรือให้คุณหมอตรวจทาง โดยโดยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องแบบเพิ่มความเข้มข้นถ้ายิ่งอายุสมมุติยิ่งคนยังไม่มีบุตรหรือยังไม่ได้แต่งงานอย่างเงี้ย ความเสี่ยงก็จะยิ่งมากกว่าคนที่ผ่านการมีบุตรหรือแต่งงานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่คนที่อายุมากแล้วนะคะสำหรับการเป็นมะเร็งเต้านม ยิ่งสมัยนี้ตรวจเจอในคนที่อายุน้อยๆ ยี่สิบ กว่าๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนเป็นแล้วเหมือนกัน ซึ่งถ้ายิ่งเป็นในคนอายุน้อยเนี่ย แนวทางการรักษาก็จะยิ่งค่อนข้างยากมากกว่าคนที่มีอายุมาก ซึ่ง ก็มีการวิจัยอะไรรองรับมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทางที่ดีคือพอเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วการตรวจเต้านมนี่สำคัญที่เราจะต้องเช็คด้วยตัวเองเลยค่ะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยตรวจด้วยตัวเองก็จากการอาบน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ตรวจ ดูหน้ากระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยหลักการคือเราก็จะมีเอ่อเดี๋ยวนี้มันก็หาสื่อได้ในเรื่องของการตรวจเต้านมด้วยตัวเองว่าสามารถทำด้วยวิธีไหนได้บ้างนะคะ คือมันสื่อมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วค่ะ ตอนนี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราจะใส่ใจสุขภาพของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ
องค์การอนามัยโลกนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ เขาก็ได้กำหนดมาเลยว่าให้เดือนตุลาคมเป็นห้วงเวลาแห่งการรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านมโลกไปเลยนะคะ ที่เขาให้ความสำคัญขนาดนี้ก็อย่างที่ที่เก๋ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ คือเป็นอันดับหนึ่งที่มีการเสียชีวิตนะคะ ในสตรีที่เป็นมะเร็งนะคะ ในวัยเจริญพันธุ์ทั่วโลกก็เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น และแต่พิเศษนิดนึงค่ะ ในประเทศไทยเรา มี จะพูดว่าเป็นความโชคดีนะคะที่เรามีพระราชวงศ์นะคะตั้งแต่สมเด็จย่าท่านทรงเห็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพนี้ท่านเป็นห่วงสตรีไทยทุกคนนะคะในเรื่องของมะเร็งเต้านมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะท่านได้ก่อตั้งใช้เงินส่วนพระองค์นะคะก่อตั้งมูลนิธิธัญลักษณ์นะคะเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยมีการเข้าถึงการรักษาเรื่องมะเร็งเต้านมได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สิ่งสำคัญของท่านที่ท่านประสงค์ก็คืออยากให้เกิดความเท่าเทียมนะคะของประชาชนไม่ว่าจะมีเงินหรือไม่มีเงินนะคะให้ได้รับการเข้าถึงเรื่องของการตรวจเต้านมแล้วก็เรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สตรีไทยเนี่ยเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะคะซึ่งและก็เมื่อเมื่อในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นทั้งวันสำคัญในเรื่องของมะเร็งเต้านมโลกแล้วเนี่ย ในเดือนตุลาคมก็เป็นวันสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของสมเด็จย่าก็คือในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จย่าค่ะดังนั้นเราก็เลย ห่วงมันพอดีกันนะคะเราก็เลยอยากจะรณรงค์เรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ด้วยค่ะค่ะในเรื่องของการดูแลตนเองก็อาจจะสอดคล้องกับที่พี่เก๋บอกนะคะคือมันหาสาเหตุไม่ได้นะคะเป็นโรคที่ไม่รู้สาเหตุเราจะป้องกันที่สาเหตุจะค่อนข้างยากดังนั้นวิธีที่เราจะป้องกันที่สุดคือการตรวจตัวเองตรวจเต้านมตนเองอะค่ะและ พยายามหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงแล้วปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะก็ที่มีการวิจัยออกมาคร่าวๆก็คือจะเป็นเรื่องของอายุอะค่ะซึ่งซึ่งตอนนี้เริ่มน้อยลงเรื่อยๆสำหรับอายุที่พบแต่ก่อนจะเป็น สามสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะคะแต่ตอนนี้เริ่มจะมี ยี่สิบ มากขึ้นนะคะแต่แนวโน้มของการเกิดก็ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ปีเช่นเดิมนะคะแล้วก็คนที่มีประจำเดือนเร็วนะคะอันนี้เป็นปัจจัยที่เราเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราเป็นคนที่มีประจำเดือนเร็วกว่าอายุ สิบสอง ปีเราควรจะมีการตรวจเต้านมตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพราะถือว่าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงค่ะ แล้วก็เรื่องของการกินอาหารอันนี้จะเป็นเรื่องที่เลี่ยงได้แหละจะเป็นเรื่องการกินอาหารไขมันสูงดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะคะหรือพฤติกรรมสุขภาพไม่ออกกำลังกายนะคะหรือแบบทำเขาเรียกว่านอนดึกเลยค่ะคือดูแลสุขภาพไม่ดีค่ะตรงนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งทุกชนิดอยู่แล้วและถ้าเป็นผู้หญิงมะเร็งชนิดแรกที่น่าจะเป็นก็คือเต้านมค่ะ แล้วก็ในเรื่องของพันธุกรรมก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เช่นกันนะคะก็ ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของพฤติกรรมความเสี่ยงเนี่ยมันยังมันยังมีอีกหลากหลายซึ่งอยู่ในขั้นการวิจัยมากมายนะคะตอนนี้เริ่มมีวิจัยเรื่องของการใช้ยาคุมกำเนิดการรักษาด้วยฮอร์โมนถ้าใช้ติดต่อกันถึงห้าปีก็ควรจะมีการเฝ้าระวังตัวเองอย่างต่อเนื่องเพราะถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงค่ะกว่าคนที่ใช้แค่ไม่ถึงห้าปีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงปัจจัยเนี่ยจริงๆมันเหมือนเป็นสุขศึกษาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วนะคะที่เราต้องรู้จักดูแลสุขภาพกินอาหารครบห้าหมู่เลือกอาหารที่ มีน้ำน้ำตาลในปริมาณที่เหมาะสมต่อวันกินเค็มน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งกรมอนามัยจะคอยสนับสนุนส่งเสริมเรื่องนี้ตลอดถ้าเราดูแลสุขภาพตนเองอะค่ะก็คือจะช่วยลดเรื่องของการเป็นมะเร็งเต้านมได้อยู่แล้วและที่สำคัญก็คือตรวจเต้านมตนเองทุกเดือนโดยที่การตรวจนะคะก็คือหลังจากการเป็นประจำเดือนแล้วนะคะประมาณเจ็ดวันนะคะหรือถ้าเร็วสุดก็คือ สามถึงเจ็ด วันนะคะหลังจากการที่เราหมดประจำเดือนแล้วนะคะในแต่ละเดือนแต่สำหรับสตรีที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะคะสามารถที่จะเลือกหนึ่งวันในหนึ่งเดือนอาจจะกำหนดเป็นวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบห้าเพื่อตรวจให้สม่ำเสมอทุกเดือนนะคะแล้วก็บันทึกเอาไว้ด้วย จุดสำคัญของการตรวจเต้านมตนเองเนี่ยเพื่อให้เรารู้ความเปลี่ยนแปลงของตัวเราเองค่ะ เพราะคุณหมอจะไม่มีทางจำเต้านมเราได้หนึ่งปีครั้งเนี่ยคุณหมอจำไม่ได้แน่นอน เราต้องจำของเราได้ว่าเคยเป็นแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้มันเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ อาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็อย่างเช่นว่ามีรอย มีรอยแดง มีผื่นที่บริเวณเต้านม หรือหัวนมอาจจะแบบบุบเบี้ยว มีการดึงรั้งจากขนาดหรือขนาดเคยเป็นเท่านี้ทำไมอีกข้างนึงโตกว่าอีกข้างนึง หรือมันเคยคว่ำลงชี้ขึ้นชี้ลงเป็นของเราคือเราต้องรู้ แล้วมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนทิศทางของการชี้มันเหมือนมีก้อนมาดึงมัน อย่างเงี้ยคือก็คือเราจะเริ่มเห็นแล้ว อันนี้คือแค่มองนะคะ และที่สำคัญเราต้องฝึกคลำการฝึกคลำจะช่วยทำให้รู้จักมันมากขึ้น รู้ว่าเนื้อเราเป็นอย่างนี้ เนื้อเต้านมเราเป็นแบบนี้ ตรงนี้เคยเป็นแบบนี้แบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราบอกคุณหมอได้เร็วการพบเร็วจะทำให้เราไม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิตถ้าเราเป็น เพราะมันมีปัจจัยเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อมันเยอะเนี่ย พอมันเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราก็อาจจะเป็นก็ได้ แต่ที่สำคัญคือต้องเจอให้เร็ว เราอาจจะไม่ต้องถึงกับเสียเต้านมก็ได้ ถ้าคนอายุน้อยคุณหมอเดี๋ยวนี้เขาตัดแค่ก้อนได้ค่ะ แล้วก็จะมีชีวิตรอดที่คุณภาพชีวิตดีเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะคะแล้วก็ถ้าสำหรับประชาชนที่ดูอยู่นะคะ หรือเป็นน้องๆนักศึกษาที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้เริ่มสนใจแล้วเริ่มแบบเอออยากรู้จังเลยว่าตรวจเต้านมที่ถูกต้องทำยังไง หรือการดูแลสุขภาพกินอาหารยังไง เรามีการรวบรวมข้อมูลข่าวสารความรู้เนี่ยคัดสรรเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมไว้ให้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะคะ ซึ่งจะโพสต์ไว้ในเพจ Facebook นะคะของศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลกค่ะเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ก็คือสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย ในนั้นจะมีสื่อความรู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารอย่างไรให้ห่างไกลมะเร็งเต้านมนะคะ แล้วก็เรื่องของวิดีโอการตรวจเต้านมด้วยตนเองที่ถูกต้องนะคะ รวมถึงสมุดบันทึกการตรวจเต้านมสำหรับคนที่อยากดาวน์โหลดเอาไว้ใช้นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปตรงนั้น แต่ถ้าใครที่ อยากที่จะหาช่องทางอื่นๆ ก็จะมีเรื่องของ เพจ หรืออาจจะเป็น Facebook อะค่ะของกรมอนามัยก็จะมีคอยอัปเดตตลอด แล้วก็เว็บไซต์ของศูนย์อนามัยที่สองเองนะคะ แล้วก็ของกรมอนามัย และก็คือถ้าใครที่แบบห่างไกลสื่อนิดนึงสามารถไปที่รพสตค่ะ หรือเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล หรืออนามัยที่สมัยก่อนเราเรียกกันนะคะ ตรงนั้นก็จะมีความรู้ตรงนี้ให้เสมอค่ะ